สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง บชน.สั่งเตรียมห้องขังสามสน.รับมือม็อบ ช่วงวันโหวตเลือกประธานสภานายก หลังได้ข่าวนัดชุมนุมภายในพื้นที่กรุงเทพ มีลักษณะใช้ความรุนแรง วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนกองบัญชาการตำรวจนครบาล ทำบันทึกข้อความเรื่องให้ใช้สถานที่ควบคุมของสน.ทุ่งสองห้อง สน.ฉลองกรุง สน.จระเข้น้อย เป็นสถานที่ควบคุมพิเศษเฉพาะคราว ลงนามโดยพลตำรวจตรีสมควรพึ่งทรัพย์ รองผบชน.ปรทผบชน.โดยมีใจความสรุปว่า ตามสถานการณ์ด้านการข่าวปรากฏข้อมูลอันน่าเชื่อถือว่า ได้มีกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีความเห็นต่างทางการเมืองและกลุ่มแนวร่วมอื่นๆได้นัดรวมกลุ่มจัดกิจกรรมชุมนุมภายในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยมีลักษณะของการใช้ความรุนแรง และไม่ปฏิบัติตามพรบการชุมนุมสาธารณะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง ซึ่งอาจก่อให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยภายในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้น เพื่อให้การดำเนินคดีผู้ต้องหาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งเกิดความปลอดภัยและเป็นไปตามมาตรการรักษาความสงบเรียบร้อย กรณีที่มีการจับกุมตัวผู้ต้องหาเป็นจำนวนมาก หรืออาจก่อให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย อันเกิดอันตรายประการอื่น จึงให้ใช้สถานที่ควบคุมของสน.ทุ่งสองห้อง สน.ฉลองกรุง และสน.จระเข้น้อย เป็นสถานที่ควบคุมพิเศษเป็นเฉพาะคราว ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกหรือจนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจ โดยมอบหมายให้ พันตำรวจเอกวิชัยแดงประดับ รองผบก.สส บชน.เป็นนายตำรวจผู้ประสานการปฏิบัติ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัส ผบตร.ได้ตอบคำถามสื่อมวลชนถึงแผนการรักษาความสงบเรียบร้อย อาคารรัฐสภา และพื้นที่โดยรอบช่วงการประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกประธานสภาและนายกรัฐมนตรี ซึ่งคาดว่าจะมีมวลชนมาชุมนุมเพื่อกดดัน โดยระบุว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีแผนรักษาความปลอดภัยสถานที่สำคัญอยู่แล้ว ในส่วนของรัฐสภาตอนนี้ มีการมายื่นหนังสือร้องเรียน และมีการชุมนุมเกิดขึ้น ซึ่งมีการดูแลความปลอดภัยตามปกติ ควบคู่ไปกับการประเมินไม่ว่าจะมีภัยคุกคามน้อย มีภัยคุกคามมากก็จะปรับแผนไปตามระดับ หากพิจารณาแล้วมีความน่าเป็นห่วง มีมวลชนมาชุมนุมเป็นจำนวนมาก ก็จะปรับแผนและระดมกำลังตำรวจคุมฝูงชน พร้อมอุปกรณ์รวมถึงประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลความสงบเรียบร้อยย้ำว่าการดูแลแต่ละระดับก็ไม่เหมือนกันตอนนี้ได้กำชับให้มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและปรับแผนไปเรื่อยเพื่อเตรียมความพร้อมไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ